เมื่อวันเสาร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 นายจำเริญโพธิยอด อธิบดีกรมธนารักษ์ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการกิจกรรมเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ ถ่ายทอดองค์ความรู้ประวัติศาสตร์กำแพงเมือง คูเมือง ณ เมืองน่าน จังหวัดน่าน โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พร้อมหน่วยงานราชการ และคณะผู้บริหารของกรมธนารักษ์พื้นที่จังหวัดน่าน และธนารักษ์พื้นที่ในภาคเหนือจังหวัดใกล้เคียงให้การต้อนรับ
สำหรับจังหวัดน่านเป็นเมืองเก่าแก่ตั้งอยู่บริเวณ ราบลุ่มแม่น้ำน่านและแม่น้ำสาขา ในหุบเขาทางภาคตะวันออก ของ ภาคเหนือ ที่มีวัฒนธรรมงดงามและเป็นจังหวัดที่มีวัฒนธรรมทางประวัติศาสตร์ และสั่งสมวัฒนธรรมประเพณีมาอย่างยาวนาน
โดยในปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ถึง 2565 ที่ผ่านมา กรมธนารักษ์ได้มีโอกาสจัดโครงการกิจกรรมเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ ถ่ายทอดองค์ความรู้ประวัติศาสตร์กำแพงเมือง คูเมือง ณ เมืองน่านจังหวัดน่าน ต่อเนื่อง 2 ปีติดต่อกัน ซึ่งการจัดกิจกรรมดังกล่าว ได้รับความร่วมมือทั้งจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก
ผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าการจัดกิจกรรมในวันนี้ จะเป็นการต่อยอดองค์ความรู้และแรงผลักดันให้ทุกภาคส่วน ร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาพื้นที่กำแพงเมืองคูเมืองให้ยั่งยืนต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเปิดโครงการกิจกรรมเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ถ่ายทอดองค์ความรู้ประวัติศาสตร์ กำแพงเมืองคูเมืองณเมืองน่านจังหวัดน่าน และกิจกรรมพัฒนาพื้นที่สร้างสรรค์ Creative Space เพื่อสนับสนุนการเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ขององค์การยูเนสโกร่วมกับเครือข่ายเยาวชนในพื้นที่พิเศษเมืองเก่าน่าน ภายใต้โครงการส่งเสริมรูปแบบการท่องเที่ยวศักยภาพสูงที่หลากหลายและโดดเด่น ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 และขอให้การจัดงานบรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ขอบคุณมากครับ
ภายในงานมีการจัดเสวนาให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์กำแพงเมือง คูเมือง ในหัวข้อมนรักกำแพงเมือง คูเมือง ตำนานสายน้ำ เมืองเก่าที่มีชีวิต กิจกรรมนั่งรถรางชมเมืองน่าน กิจกรรมเวิร์กช็อป การออกร้านของประชาชนในพื้นที่ เพื่อส่งเสริมการสร้างรายได้ รวมทั้งการแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นน่าน ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวได้รับความสนใจและมีผู้เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก
คือเรามองว่าการพัฒนาเมืองไม่ใช่หน้าที่ของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง หรือของวัยใดวัยหนึ่ง แต่จริงๆแล้วการพัฒนาเมืองเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความร่วมมือนะครับของทุกภาคส่วน การที่เราจะพัฒนาเมืองในมิติของเยาวชนเนี่ยครับสำคัญที่สุดคือเราต้องสร้างให้เขาตระหนักถึงความสำคัญ แล้วก็ให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีอยู่ใน จังหวัดหรือมีอยู่ในเมืองของเรานะครับทำให้เขาได้รู้จักตัวตนของเขาแต่การรู้จักตัวตนของเขานั้นไม่ใช่ว่าจะต้องให้เขาเหมือนใครแต่จริงๆเราอยากให้เขาเติบโตแล้วก็ ร่วมมีส่วนร่วมในการที่จะออกแบบเมืองของเขาในสิ่งที่เขาอยากจะให้คนในรุ่นอนาคตของพวกเขาเนี่ย ได้อยู่ได้ใช้
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่างกรมธนารักษ์กับหน่วยงานในพื้นที่ ประกอบด้วยเทศบาลเมืองน่าน สำนักงานพื้นที่พิเศษ 6 ศูนย์ราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดน่าน สำนักงานด้านความยั่งยืนและพัฒนาชุมชนจังหวัดน่าน ร่วมกับเครือข่ายภาคเอกชน และสถาบันการศึกษาในจังหวัด บูรณาการความร่วมมือในการพัฒนาพื้นที่กำแพงเมือง คูเมือง และมุ่งเน้นให้หน่วยงานในท้องถิ่น มีบทบาทสำคัญในการอนุรักษ์ และพัฒนาพื้นที่ดังกล่าวให้คงสภาพที่ดีเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมชุมชนที่สามารถสร้างรายได้ให้กับจังหวัดน่านต่อไป กำแพงเมืองน่านเป็นแหล่งโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัด กำแพงเมืองน่านเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บอกถึงความมั่นคงของรัฐเล็กๆแห่งหนึ่งในลุ่มแม่น้ำน่าน ที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของตนไว้ได้เป็นอย่างดี เชื่อว่าในอดีตตัวกำแพงมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีความยาวประมาณ 3,600 เมตร สูง 3.80 เมตร และกว้าง 2.50 เมตร ตัวกำแพงทางทิศตะวันออกทอดตัวไปตามลำน้ำน่าน มีประตูชัยซึ่งเป็นประตูที่เจ้าผู้ครองนครและเจ้านายฝ่ายในใช้ในการเสด็จทางชลมารคสู่พระนครรัตนโกสินทร์ ทิศใต้มีประตูเชียงใหม่และประตูท่าลี่สำหรับให้ราษฎรที่อยู่ในเมืองและนอกเมืองไปมาหาสู่กันได้ ปัจจุบันกำแพงที่ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ มีความยาวเพียง 25 เมตร สูง 5 เมตรเท่านั้น เป็นแนวกำแพงด้านทิศตะวันตกและทิศเหนือ บริเวณถนนมหาวงศ์เชื่อมต่อกับถนนอนันตวรฤทธิเดช เมื่อพุทธศักราช 2536 กรมศิลปากรได้บูรณะปฏิสังขรณ์แนวกำแพงดังกล่าว และส่วนที่ทรุดโทรมได้ทั้งสิ้น 415 เมตร และได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน